การเดินทางของเราก็เริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ พบกับ Batty Channel คลิปนี้แบตตี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ลพบุรี ซึ่งวันนี้เราก็จะไปสักการะมีศาลพระกาฬ พระนารายณ์ และก็เจ้าพ่อปากจั่น วันนี้เราก็จะเดินทางไปด้วยรถไฟ ไปติดตามชมกันเลยครับ
สรุปแล้วคือมีปัญหานะครับท่านผู้ชม คือตอนนี้คือรถไฟเสียค่ะอีแบตงงมาก สรุปแล้วก็ต้องนั่งรถเมล์ไปลงรังสิตแล้วก็ต่อรถตู้ต่อนะคะ ทีนี้ไปใช้ทางฝุ่น ดูที่เสียเวลามากเลยอุตส่าห์ตื่นตั้งแต่7 โมงเช้าตอนนี้คือจะบ่ายโมงแล้วยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยเนี่ย
มีปัญหานิดหน่อย คือนั่งรถไฟได้ประมาณเกือบ10 นาที สุดท้ายแล้วรถไฟตาย คือต้องเปลี่ยนหัวจักร ซึ่งเราต้องเดินทางต่อด้วยรถตู้ เพราะเสียเวลามามากแล้ว ในที่สุดเราก็มาถึงที่ลพบุรีจนได้ และเวลาในการเดินทางจากกรุงเทพมาที่ลพบุรีใช้เวลา 2 ชั่วโมง ศาลที่เรากำลังเห็นอยู่นี้คือศาลพระกาฬ ซึ่งเป็นศาลที่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลพบุรี
เรื่อง แต่ก่อนนี้มันคือพวกขายของนี้นะ
หากคนไหนเดินทางด้วยรถไฟ
ยัง
สถานีรถไฟก็จะอยู่ตรงนี้
ปิดหรือยัง
และเมื่อลงมาก็จะเจอกับศาลและก็พระปรางสามยอดได้เลย
ไม่ได้ มาคุยที่วิดีโอก่อนคุยที่
เดี๋ยว Bat Channel จะพาทุกคนขึ้นไปไหว้ศาลพระกาฬกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไง
หอยเราวิดีโอก่อนคุยที่วิดีโอก่อน
ไปติดตามกันเลยครับ หากคนไหนมาสักการะช่วงเช้าคนก็จะค่อนข้างเยอะ
ยิงมาตาย
ช่วงบ่ายและช่วงเย็นคนก็จะเริ่มไม่มีแล้ว
ขี่มาต่อทั้งทุ่ง
ซึ่งศาลพระกาฬนี้จะเปิดให้บริการถึง 17:30 น.ข้อควรระวัง ห้ามถอดรองเท้าไว้ด้านล่าง หรือวางกระเป๋าและสิ่งของต่างๆที่มีค่าไว้ เพราะว่าศาลนี้จะมีลิงอาศัยเยอะมาก
ตายแล้ว
ซึ่งลิงนี้มันจะซุกซนและอาจจะหยิบของของเราไปได้
เอาที่เอา ไม่เราก็จุดเทียน
ไม่จุด
ก็จุดมาที่อยู่ ก็ไปต่อตลาดไงที่ไหน
เมื่อสักการะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถไปให้อาหารลิงได้ ซึ่งอาหารลิงก็จะมีกล้วยมีน้ำหวาน ชุดกล้วยจะเป็นชุดละ 50 บาท ส่วนน้ำหวานก็จะเป็นชุดละ 100 บาท
เอากล้วย50แต่ผม เอาให้ได้เลยนะครับผมไม่กล้าเอาให้
หนูต้องอธิษฐานก่อนนะสาธุก่อน
แล้วก็อันนี้นะ
อธิษฐาน
อันนั้นถุงเท่าไหร่ครับ
อันนี้ถุงอันนี้มาด้วยกันไหมคะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่
อันนี้ชุดละ100ลูกไม่เจ็บไม่จนไงอันนี้น้ำทำแล้วราบรื่นทำไปเถอะลูกบุญน่ะ
ทำไหมล่ะ
สาธุพร้อมกันหันหน้าไปทางเจ้า
ค่อยกลัวแล้ว เป็นยังไงไม่เอา น่ากลัวมากเลย จะบนยงไปเนี่ยนี่เว้ย
อยากกินก่อนเลย อุ้ยดูตัวนั้นดิ
<laughs> จะบนกระจายไปแล้วก็เลย
ปะปะปะยาก
<laughs>
บ๊ายบายครับ
สถานที่นี้ก็เป็นพระปรางสามยอด ซึ่งพระปรางสามยอดนี้สามารถเอาอาหารไปให้ลิงได้ ซึ่งจะมีลิงที่แบบดีและ ก่อนจะให้อาหารลิงก็ระวังกันด้วย
นี่ไปไหว้นี่ก่อน
ไปไหว้ตรงนั้นก่อน ศาลพระกาฬ ศาลพระกาฬ
ถ้าต้องไปฝั่งไหนอ่ะ
เดินไปตรง มาดิแบบนี้เข้ามา
ข้ามอะไรไม่ต้องฝั่งนี้สิ
ฟ้ามันก็เป็นแสนแสน
เส้นเหนียมยกอันนี้ขึ้นนะไม่มองต่อเลย
เราจะเดินทางไปที่วงเวียนพระนารายณ์ต่อกันเลย
เส้นเหนียมไหนดีวะ
ทีแรกเราว่าเราจะแวะตรงนี้เพื่อถ่ายรูปกันแต่ด้วยเวลาจำกัดเราเลยไม่ได้แวะ ตรงนี้ก็คือวงเวียนสระแก้ว ซึ่งอยู่ติดกับบขส.ของลพบุรี คนไหนที่มาบขส.ลพบุรีก็สามารถแวะมาเที่ยวหรือว่ามาถ่ายรูปตรงนี้ได้ เพราะว่าตรงนี้สวยมากเวลาตอนเย็นๆ และยังเป็นสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันสงกรานต์วันลอยกระทง ปีใหม่ หรือว่างานเกษตรแฟร์ต่างๆ อะไรประมาณนี้ เพราะมันจะตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างเมืองใหม่กับเมืองเก่าของจังหวัดลพบุรี ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่วงเวียนพระนารายณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ข้ายังไม่ได้ไป
เดี๋ยวแบตตี้จะพาทุกคนไปดูบริเวณรอบๆหรือว่าบรรยากาศรอบๆของวงเวียนพระนารายณ์ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
เจ้าพ่อปากจันเลยนะ ปากจัน นี่ แต่ต้องซื้อเครื่องไหว้ที่นี่ก่อนนะ
มันปวดฉี่
<laughs> เป็นไง ถ่ายรูปแบบ แล้วเราก็รอรถโดยสารนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ารถโดยสารไม่มีเราก็ต้องเดินไปนะคะทีนี้ <laughs> นี่คือผู้ร่วมชะตากรรมของเรานะคะ
เจ๊แหนมปวดขี้มาก
ไปนะคะเจ๊แหนมค่ะปวดขี้ค่ะ
สถานที่ต่อไปก็คือศาลเจ้าพ่อปากจั่นซึ่งเป็นศาลที่ค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์มาก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนมากแบตตี้ก็จะมาของานหรือว่ามาขอสิ่งต่างๆจากท่าน บอกเลยว่าท่านนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ หลังจากที่เราพากันเดินมาจากที่วงเวียนพระนารายณ์มาถึงเจ้าพ่อปากจั่นนี้ก็ประมาณ 2 กิโล ซึ่งทำให้เรากระหายน้ำดีนะที่ตรงนี้มันมีคาเฟ่เปิดใหม่
เธอสั่งน้ำหวานเหรอ
และบรรยากาศก็ค่อนข้างจะร่มรื่นและก็ นั่งเล่นชิลๆหรือพักผ่อนไปก่อน เพื่อที่จะได้เดินทางไปต่อกัน สถานที่ท่องเที่ยวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ วังพระนารายณ์จะมีการเก็บค่าบำรุงรักษาของวังนี้อยู่ที่ 30 บาทต่อคน ไปดูด้านในกันเลยว่าจะเป็นยังไง ประวัติวังพระนารายณ์เป็นพระราชวังที่สมเด็จพระนารายณ์ได้โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2209 บนพื้นที่ 41 ไร่ ณ เมืองลพบุรี เพื่อใช้เป็นที่ประทับล่าสัตว์ ออกราชการ และต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง หากคนไหนได้ดูบุพเพสันนิวาสจะเห็นได้ว่าจะมีฉากหนึ่งที่พระเจ้าอยู่หัวของประเทศเราได้ยื่นสารให้กับราชทูตของต่างชาติ นี่แหละคือสถานที่จริงของเหตุการณ์วันนั้น เดี๋ยว Batt Channel จะพาทุกคนไปดูบริเวณรอบๆของวังนี้
งามงาม เขาก็ทำใหม่อยู่ตรงนี้นะ ถ่ายตรงนู้นมันจะสวย ฝั่งนี้เรายังไม่ได้ไปเลยนะ
ฟังได้ เดี๋ยวเราพาทุกคนมาชมวังนะคะ
หนึ่งที่แล้วจ้ะ นี่เขาก็จะแห่แบบว่า
เออ
เสลี่ยงหลวงเข้ามาแล้วก็ไปที่ว่าราชการ ของพระนารายณ์
มาดูในห้องกันนะท่านผู้ชม
สวยเนาะ กำแพงได้
กำแพงสองชั้นเลยนะจ๊ะ
สำหรับบริเวณด้านนอกก็จะเป็นเขตพระราชทานชั้นนอก
มันก็จะมีพวกปราสาทเทวาอะไรนี่นะ
ซึ่งจะประกอบไปด้วยอาคารโบราณต่างๆ
อันนี้น่าจะเป็นที่พักเนาะตำหนัก
ก็จะมี
เออ
อ่างเก็บน้ำซับเหล็ก
สำหรับคนญี่ปุ่น
12 ท้องพระคลัง ตึกพระเจ้าเหา ตึกรับรองคณะทูตต่างประเทศ และโรงช้างหลวง
แล้วมันสูงลงมา
ซึ่งมีทั้งหมด 10 โรงด้วยกัน
เก็บของและสินค้า
ของ
ถึงแม้ว่าเราออกมาจากวังพระนารายณ์แล้ว แต่ก็ยังมีซากปราสาทคงเหลือไว้ให้เราเที่ยวชมทั่วเมืองของจังหวัดลพบุรีเลย
รถตามมาเด้อ เออให้มันลิงเกาะไปเลยสิคะ โอ๊ยเจเนียมไม่เอาแล้วยิงไฟ
พอตกหัวค่ำก็จะมีตลาดนัด ซึ่งที่นี่ขายของมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของใช้หรือว่าอาหารต่างๆ
เอากล่องหนึ่งค่ะ
หนึ่งใช่อะไร
ไส้รวม
ไปรวมนะ
ค่ะ
หากคนไหนไม่เคยมาเที่ยวลพบุรีก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะ เพราะว่าการเดินทางก็ค่อนข้างจะสะดวกมากเลย ถึงแม้ว่าวันนี้เราอาจจะมีเวลา ไม่มากพอ แต่เราก็จะ พยายามที่จะเก็บข้อมูลหรือว่าเก็บบรรยากาศสถานที่ต่างๆมาให้ผู้ชมได้ดู และค่าใช้จ่ายก็ไม่เกิน 1,000 บาท เหมาะสำหรับกับนักท่องเที่ยวที่มีงบน้อยแต่มีใจรักการท่องเที่ยว
ตั๋วไปกรุงเทพ3ตั๋วครับ
120 บาทจ้ะ
120เหรอครับ
จ้ะ พี่นั่งนั่งห่างกันนะเพราะว่าที่นั่งมันจะเต็มแล้วนะคะ
อ๋อได้ครับ
เนี่ย
โบ
เป็น14 48 54เพราะว่าเหลือ6ที่สุดท้าย
อ๋อได้ครับ
ได้นะ120 บาท เนี่ยค่ะ
ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกันนะ
เฮ้กลับแล้วนะคะทุกคน กลับแล้วนะคะทุกคนวันนี้เจ๊แหนมปวดขามาก
เหมือนตอนอยู่อันนี้เหรอ สวัสดีครับ
โอเค วันนี้เราก็เที่ยวกันจนเหนื่อยแล้ว หากคนไหนดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แบททำคลิปต่อๆไป แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบา
เร็วๆรถธรรมดาเลย
ย
รถเร็วจ้า